หากคุณต้องเซาะร่องวงกบประตู บัวพื้นบัวฝ้า หรือตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้สวยเนียบอยู่แล้วก็ เราขอแนะนำเราเตอร์อเนกประสงค์ IMAX IMR 400 ด้วยกำลังมอเตอร์ 400 วัตต์ ความเร็วรอบสูงสุด 30,000 รอบต่อนาที ตัดง่าย รวดเร็ว ได้ร่องสวย จะลบมุมให้โค้งมนเป็นระเบียบก็ได้ และยังมีวงเวียนนำตัดที่ช่วยให้การตัดวงกลม กลายเป็นเรื่องง่าย ตอบโจทย์งานไม้เฟอร์นิเจอร์ และงาน DIY ได้เป็นอย่างดี ตัวเครื่องแข็งแรงทนทาน ไม่ร้อนง่าย มีแฮนด์จับช่วยให้จับงานได้นิ่งกว่า เมื่อยน้อยกว่า และยังปรับองศาขึ้นลงได้ตามต้องการ ตั้งความลึกก็ง่าย แค่หมุนล็อกตำแหน่งตัวเครื่องตรงนี้ สามารถปรับความเร็วได้ 6 ระดับ มีรูต่อเครื่องดูดฝุ่นไม่ให้ฟุ้งกระจาย และความเก๋าของเราเตอร์ตัวนี้คือแปลงได้หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องเจียสายอ่อน สว่านเจาะรู เครื่องขัดกระดาษทราย hole saw เจาะกระเบื้อง รวมอุปกรณ์เสริมถึง 287 ชิ้น ตัวเดียวใช้งานได้ตั้งแต่ต้นยันจบ เปลี่ยนแผ่นไม้ธรรมดา ให้กลายเป็นผลงานชิ้นโบแดง มีราคา ด้วยเราเตอร์อเนกประสงค์ IMAX ตัวนี้เลยครับ และถ้าครบเครื่องขนาดนี้ยังไม่หนำใจ เราแถมประกันศูนย์ให้อีก 1 ปีเต็ม สามารถทักแชทเข้ามาจับจองได้เลยนะครับ